สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมนายเปียกจากเพจ maewmo นะครับ หรือว่าถ้าเกิดพิมพ์เข้าไปทางเว็บไซต์ก็คือ maewmo ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนเรื่องหนึ่ง ที่ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในบ้านเรา แต่ว่ามันมีค่ายไพเรตค่ายหนึ่งที่เขา ได้หยิบเอาการ์ตูนเรื่องนี้มาพิมพ์ มาแปลแล้วก็พิมพ์ทำหนังสือรูปเล่มอย่างดีเลย ผมอขออนุญาตเอ่ยชื่อค่ายแล้วกันก็คือค่าย Uga Comic การ์ตูนเรื่องที่ว่าก็คือ อิสึนะคนทรงปราบวิญญาณนะครับ หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่ออิสึนะนะฮะ ก็คืออิสึนะคนทรงปราบวิญญาณเนี่ย เป็นการ์ตูนภาคแยกของนูเบมืออสูรล่าปีศาจการ์ตูนดังในยุค เก้าสิบ นะครับ ก็การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการหยิบเอาตัวละครอย่างอิสึนะฮาสึกิ มาเป็นตัวละครนำ ผลงานการแต่งจะเป็นของอาจารย์ Shō Makura แล้วก็วาดโดยอาจารย์ทาเคชิ โอกาโนะ การ์ตูนเรื่องนี้บอกบอกบอกได้เลยครับว่าติดเรทสิบแปดบวกฉาก Service เยอะมาก อ่ะก่อนจะมาว่ากันในฉากอะไรพวกอย่างนั้นอ่า ผมมาว่ากันถึงเรื่องของ เนื้อเรื่องก่อนละกันเนื้อเรื่องย่อๆนะครับผมก็คือ อ่าเป็นเรื่องราวของเด็กสาวมัธยมที่ชื่ออิสึนะฮาสึกิ เด็กสาวบ้านนอกจากแถบโทโฮคุ คือตัวอิสึนะเนี่ยโดยพื้นเพ ในครอบครัวเป็นเป็นครอบครัวที่มีพลังทรงเจ้าอยู่แล้ว มีพลังในการควบคุมสัตว์ภูตต่างๆ ภูตอย่างของที่เป็นสัตว์เลี้ยงของอิสึนะก็คือภูตคุดะ คิสึเนะ นะครับผม และคราวนี้ วันหนึ่ง อิสึนะตัดสินใจ เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองหลวง เพื่อที่จะปราบวิญญาณร้ายแล้วก็ฝึกฝนตนหาเงินหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไป คือจริงๆเรื่องราวต่างๆมันก็ไม่ก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะมันเหมือนมันเหมือนกับประมาณว่าเด็ก เด็กสาวที่โตอ่ากำลังจะโตเป็นวัยรุ่น แล้วอยากออกมาใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง แต่บังเอิญไอ้เรื่องเนี้ยไอ้เด็กคนที่ว่าเนี่ยมันดันมีพลัง วิญญาณ พลังในการที่จะสื่อสารกับพลังวิญญาณโดยสืบทอดมาจากตระกูลเนี่ย เขาก็เลยอ่ะโอเคเหมือนออกมาหาประสบการณ์ฝึกฝีมืออะไรไปเรื่อยนะครับผมเนื้อเรื่องจริงๆหลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้แหละฮะไม่ได้มีอะไรมาก อ่าจริงๆไอ้เรื่องเนี้ย ที่จะว่าไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเกิดคุณเคยอ่านนูเบมาก่อนมันก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเรื่องเนี้ย อ่า สเกลของเนื้อหาจะค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่กว่ากว่าในเรื่องของนูเบ และที่สำคัญคือ ฉาก Service ที่ว่ามันมีเยอะมาก ฉาก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่าคร่าวๆ เอ่อก็ตามที่เห็นนะครับผมเนี่ยมันจะมีซีนเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่เล็กไม่น้อยนะมันจะมีอย่างเงี้ยสอดแทรกไปเรื่อยๆ ทุก ทุกเล่มอ่ะก็ว่าได้ทุกเล่มทุกตอน นะครับผม อ่า ไอการ์ตูนเรื่องเนี้ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ เล่มที่เขาพิมพ์ออกมานะฮะ เป็นจำนวน สิบ เล่มจบ ในแต่ละเล่มเนี่ยมันจะมีอยู่ เจ็ด ตอน รวมๆแล้วก็ทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดสิบ ตอนนะฮะ มีฉากที่ว่าทุกตอน บางตอนนี่ก็ ซ้ำหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมมาโชว์หน้าปกของทั้งสิบเล่มดีกว่า เผื่อใครอยากจะดู นะครับ อันนี้ อันนี้คือเล่มหนึ่ง ปกเล่ม เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้ปกเล่มหนึ่ง นี่ปกเล่มหนึ่ง ปกเล่มหนึ่ง ด้านหลัง นะฮะ โอเค เห็นราคานะครับผม ราคา เล่มละ เขา เขาวางไว้เล่มละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับผม อันนี้เล่มสอง นี่ หน้าหลัง ลายเส้นน่ารักสวยงาม สาวๆแจ่ม เล่มสาม อ่า เริ่มมาละ เริ่มแจ่มขึ้นเรื่อยๆ เล่มสาม หน้าหลัง ไปเล่มสี่ นี่เล่มสี่ สวยงาม จริงๆผมว่าคนวาด อิสึนะนี่แบบ วาดผู้หญิงได้ทรงโตแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับผม ประทับใจมากฮะ นี่เล่มห้า อ่ะ นี่ คุณยาย คุณยาย ไม่ใช่คุณยายสิ นี่น่าจะเป็นคุณทวดของ อิสึนะ คุณยายหรือคุณทวดนี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ พลังวิญญาณแกร่งกล้ามากครับเนี่ย อันนี้เล่มหก แจม อ่า นี่ นี่จะเป็น sister โอ้ sister คนนี้ก็อยากให้คุณไปหาอ่านเอานะฮะ แจ่มมาก นี่ เป็นเจ็ด นี่น้องหนูอีกคนนึง เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ก็ โอ้โห วาดได้ใช้ได้เลยครับเนี่ย ใครเป็นสายโลลี่นี่อาจจะน่าจะชอบน้องคนนี้แล้วนะครับ อันนี้เล่มแปด นี่เล่ม นี่คือคู่ปรับของอิสึนะ แจ่มเหมือนกัน โอ้โห นี่เล่มเก้า นี่ อาจารย์โท ปีศาจจิ้งจอกคนเดิมเจ้าเก่า เล่มสิบ อื้อหือ เป็นไงฮะ ใช้ได้ อ่ะ ก็มาว่ากันใน เนื้อหาในแต่ละตอนบางตอนก็จะเป็นตอน เอ่อ ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยหนักหนาอะไรก็ปราบวิญญาณร้ายอะไรปกติ แต่ว่า หลายๆ หลายๆตอนนี้ต้อง ต้อง ต้องบอกเลยว่า อื้อหือ ค่อนข้างที่จะรันทดเหมือนกันนะฮะ หดหู่เหมือนกัน เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ก็ เหมือนถูกตีพิมพ์อยู่ใน นิตยสารแกรนจัมป์นะฮะ ซึ่งซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักของสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็ไอของนิตยสารตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่กว่า กว่าของโชเนนนะนะฮะ เพราะนั่นคืออย่างที่บอกฮะ ฉาก Service ที่ว่ามาเต็มๆทุกตอน ฉากโหดๆก็มี นะครับผม แล้วก็ไอปีศาจที่ว่าเนี่ยหลายๆตัวก็ดูเหมือนเน้น เรื่องเพศเป็นหลักนะฮะ คือดูแล้วก็ ดูออกครับว่าว่าเขาได้ไอเดียมาจากอะไรนะครับผม <laughs> เสร็จแล้ว อืมเอาส่วนที่ไม่ชอบแล้วกัน ส่วนที่ไม่ชอบก็มีครับ คือมันเหมือนกับว่าทั้งเจ็ดสิบตอนเนี่ย ตัวละครไม่ค่อยมีพัฒนาการมากมากเท่าไหร่ เหมือนออกออกจากบ้านมาใช้ชีวิตวูบต่อสู้กับปีศาจช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ ก็จบ เจอศัตรูศัตรูคู่อาฆาต ก็จบ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่มันจะ สื่อให้เห็นว่าอิสึนะเติบโตขึ้นไปในทิศทางใดมากนักนะครับผม ก็จริงๆมันก็ จะประมาณนี้นะฮะ อ่าอิสึนะเนี่ย ที่เขาทำมาของทำออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่สองภาคก็คือไอเนี้ย ภาคเนี้ย เอออ่ะ ก็เอาเอาภาคนี้นะ เอาเอาผมเอาปกนี้ภาคนี้นะครับถ้าเกิดว่าถ้า search ตามในภาษาอังกฤษนะฮะชื่อของเขาก็คือ Reibaishi Izuna: the Spiral the Spiritual Medium เดี๋ยวผมอ่านไม่ค่อยออก เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกัน เสร็จแล้วมันก็จะมีอีกภาคหนึ่งที่เป็นภาคสอง อ่า Ascent Ascension อ่านะครับเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ นะครับ ก็ น่าจะจัดหนักกว่าเดิมแต่ครั้นี้เดี๋ยวผมไว้รีวิวรอบหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับคะแนนของเรื่องนี้ อืมจริงๆอะผมให้แค่อยู่ประมาณที่หกที่เจ็ดนะครับผม แต่ยังบอก สาวๆแจ่มมาก ฉาก service เยอะมากเพราะฉะนั้นผมให้ เจ็ดจุดห้า นะครับค่า service โอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกัน คลิปหน้านะครับถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอาภาคสองมารีวิวให้ดู เขาพิมพ์ออกมาให้แล้วล่ะค่าย Uga Comic เหมือนเดิม อ่ะจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ